พดีพวกหลานน้องน้นักเฮียนมาพบกันอีกแล้วเมื่อน,นี้สกูดจะพาพวกหลานมาเล่าบทคำาค้องทวนคืนเบิ้งว่าผู้ใดสิจื้อในแน่บทคำา้องที่สกูพาอ่านที่โ้งเฮียนเามาเว้าไปพร้พอมๆกันเลยเนาะกอกไก่ขันดังขอไข่สีขาวคอควยเขาา่ายา ngon ngon tuy ký cho chóc lại xí xo sưa pa quang xo sáng nhục ngon nho nhung đình vây đồ đếp đi cháy tò ta bưng hiến อนุบาลทอถุงเครื่องเต็มทอถุงซาดลา้านอนกจับหาวบ่อเบเสียงแหบป่อป่าเก็ตแลบพอเพิ่งยู่หังพอฝนเสียงดัง พ่อพูหีมแข็งฟอไฟสี่ีแดงหมอแมวรักกินปลายอยาดีไข้รอระคังเสียงดังรอลิงโตอ้วนบอวีพัดเย็น หอห้านเหลียวเห็นโอโอตักน้ำหอเงอนหลังตั้งามเทมเ่อเห็นพวกหลานนี้เป็นนักเียนอนุบาลอาวันนี้สกูจะพาพวกหลานมาทวนเพลินว่าผู้ใหสิจือได้เน่สกูพาอานมาอา้าวกใกล้ขัน ขอไข่สีขอหวยเขางองวาตุย้ยจอดจอกไหล